กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่องอีสานการเกษตรทุกคนพี่น้องเอาพบกับลุงโบคือเก่าอะไรพี่น้องเอามื้อนี้ลุงโบก็สิพามาเบิ่งการเลี้ยงตั๊กแตนอีกฟาร์มหนึงล่ะพี่น้องเอามื้อนี้เลี้ยงกันหลายหลายหลายเฮี้ยนครับผมเป็นธุรกิจแบบหมู่บ้านเลยพี่น้องเอา เฮาก็สิพามาเบิ่งคุณพี่ประนอมพี่น้องเอาเฮาก็สิมาเบิ่ง การเลี้ยงตั๊กแตนของเราว่าเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากพี่น้องเอาเฮาสิเริ่มจากคอกพี่เนาะ
จ้ะ
คอกนี่แม่นอีหยังเนาะเนาะเอาให้ฟังนะ
คอกนี่เป็นตั๊กแตนแตนโม่เขียวเด้อจ้ะนี่ อันคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาไว้
แตนโม่เขียวพี่น้อง
จ้ะนี่คือแตนโม่เขียว
เอา
มันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะ เขียวพ่อเขียวแม่นี่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มันค่ะนี่เพิ่งเอามาขยายใหม่
อันนี้ก็คือแตนโม่
จ้ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่น้อง
จ้ะท่านในหลายๆ
พ่อพันธุ์ได้หลายแต่ว่าเฮาอยู่ในการทดลองเลี้ยงอยู่แม่นบ่ครับตอนนี้
ค่ะกำลังเลี้ยงอยู่ค่ะตอนนี้
โอ
กำลังห้องไข่ได้อยู่ประมาณขีดหนึ่งเนี่ยแหละจ้ะตอนนี้
้ เป็นตั๊กแตนโม่
จ้ะ โม่เขียว
อีโม่เขียวพี่น้องเอ้าฟังทางนี้มันหยังน้อเนาะ
อันนี้ก็สิเป็น ปาตังกาอีโม่กินบ่จ้ะนี่
อันนี้ปาตังก้า โม่จีนครับ
พัน โม่กิน
โอ้ยมีแต่โตงามๆโตอ้วนๆพี่น้อง หญ้านี่มันหญ้าแนวไหนเนาะเอามาให้กินนี่เนาะ
เป็นหญ้าเนเปียกับหญ้าหวานเด้อจ้ะ
หญ้าเนี่ยเปียกับหญ้าหวานพี่น้อง คนละครับโอ้ยสะอ่อนครับผม เอา เบิ่งใกล้ๆพี่น้องคนละครับยืมยำยืมยำอยู่พี่น้องมีแต่โตอ้วนๆครับผม ตั๊กแตนปาทังก้า โม่จีนว่าสั้นว่า นี่ก็คือฟาร์มของ พี่ประนอม คนละครับโอ้ยเลี้ยงกันหลายบ่ครับผม
เลี้ยงหลายอยู่จ้ะเลี้ยงเกือบหมดหมู่บ้านแล้วจ้ะ
ทางพี่ ว้ายเป็นหมู่บ้านตั๊กแตนตัวสันนะ
จ้ะเป็นหมู่บ้านตั๊กแตนไปแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเวลาขายจังไดอันมีพ่อค้ามารับบ่ฮื้ออันเฮาไปขายอยู่ตลาดเอง
มีลูกค้านำหมู่บ้านเฮานี่จ้ะมารับ
รับเทียหลายบ่
บ่ทันได้ออกไปจ้ะบ่จ้ะก็ผู้ละโลแหน่ผู้แล้วแต่ผู้ละขีดสองขีดเฮาก็ขายให้
เอาไปกินเอาไปขายเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ย เนี่ยคือตั๊กแตนโม่จีนว่าซั่นว่า นี่ก็เราก็เลี้ยงอยู่เฮียนเล่าพี่น้อง เนี่ยแหละครับอยู่ชายคาเฮียนเล่านี่แหละพี่น้อง เอา
กำลังขยายออกทงหน้าก็มีแล้วค่ะ
อยู่ตรงหน้าก็มีจะขอกครับผม
ตอนนี้มีสองคอกไงจ้ะอยู่หันแต่ว่าจับไปคอกหนึ่งแล้วสิเหลืออยู่คอกหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยเอา เปิดให้เบิ่งนะเป็นไดอันนี้คอกกันใหญ่ปานใดจักเดือนแล้วครับนี่ อายุส่ำใดละ
คอกนี่บ่ทันได้ถึงเดือนเลยจ้ะประมาณ20มื้อ
โทษนะครับ
ประมาณนี้แหละจ้ะ หมู่หนึ่งก็กำลังสิออกปีก
ป๊าดพี่น้องเอ้ยตั๊กแตนครับตั๊กแตน ป๊าดบึมบั่มบึมบั่มเลยพี่น้องเอ้ยบาดเดียวเอ้า ตั๊กแตน
เขามาอาบแดด
ปาทังก้าโม่จีนพี่น้อง แรกๆนี่คิดจังไดมาเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ
คิดว่ามันเป็นอาหารแม่จ้ะเทิงเฮามักกินอยู่แล้วก็เลยไปลองเอามาเลี้ยงเบิ่ง
เลี้ยงง่ายป่ะครับแรกๆ
เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะ เอามา
บ่มีปัญหาแนวใดบ่
บ่จ้ะบ่มีปัญหารอบแรก
โรคภัยเขามีบ่
สิมีตอนหน้าฝนเมื่อกี้นี่แหละจ้ะก็ตายไปแน่ มันชื้นอากาศมันชื้นเพราะว่ามันมักแดดมันติดฝนอยู่หลายมื้อก็มีตายเป็นธรรมดาจ้ะ
โอ้รุ่นนี้อีกโดนบ่ค่อยสิโตใหญ่นี่
บ่จ้ะอีกบ่โดนดอก
ประมาณฮอดเดือนวะครับ
บ่จ้ะบ่ถึงเดือนก็ติดปีกกันหมดแล้วนี่
โอ้เอา พี่น้องเอ้ยเข้าเจ้ากะ เลี้ยงไว้ถ้ากินแล้วว่าสั่นแรกๆว่าสั่นว่า ตอนนี้ก็เหลือกินก็สิได้เอาไปขายน้ำเนาะ
จ้ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยสะออนครับสะออนครับพุ่นละครับตั๊กแตนโม่จีนครับ พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเอา เงียบยับเงียบยับอยู่พี่น้องพุ่นละครับ อันนี้ของคุณพี่ปานอ้อมเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านโน่นคา
บ้านโคกข่า
บ้านโคกคา ตำบลบ้านโป่ง จังหวัด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเฮาพี่น้องบ้านโคกคาเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงเบิดหมู่บ้านเลยแหละว่าซั่นว่า ใส่ให้ผมไปเบิ่งน้ำเนี่ย
จ้ะมันกำลังออก มื้อนี้ล่ะมื้อแรกสิบ่ทันได้หลาย เรากำลังสิเต้นดองๆออก
เอาพี่น้องนี่ก็คือการฟักไข่ของตั๊กแตนโม่จีนครับปาทังก้าโม่จีนพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นมือแรกว่าซั่นว่าที่มันออกจากไข่พี่น้อง การเบาะไข่นี่ยากบ่ครับมีวิธีกรรมวิธีจังไดครับผมเบาะไข่
บ่จ้ะบ่ยากดอกมันก็ได้หลายวิธีอยู่จ้ะเฮาไว้แบบนี้ก็ได้ตอนเช้าแดดก็เข้าตอนบ่ายแดดก็เข้าบ่อีกวิธีหนึ่งเฮาก็ฟักแบบเอาใส่กระสอบหรือเอาใส่กล่องจั่งซี้ก็ได้จ้ะมันเฮ็ดได้หลายวิธีอยู่
โอ้เฮาเอาหยังห้องบ่ก่อนเอาไข่ใส่นี่
เอาดินก็ได้จ้ะเอาขุยบักพร้าวก็ได้แล้วแต่เฮาสิเอาใส่ทางข้างล่างมันเพื่อบ่ให้มันดันลงไปข้างล่างแหมจ้ะเพื่อบ่ให้โตอ่อนมันลงไปข้างล่าง
แต่ว่าข้างเทิงนี่เอาปุ๋ยบักพร้าวใส่สิดีกว่าแม่นบ่ครับ
จ้ะมันจั่งออกง่าย
ว่าล่ะครับโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเอา อันนี้เราก็คือเป็น หัวหน้าในการจัดกลุ่มในหมู่บ้านโคกคานี่ล่ะพี่น้อง เป็นผู้แรก ที่นำตั๊กแตนโม่จีนเขามาเลี้ยง ในหมู่บ้านนี่พี่น้อง ชาวบ้านเห็นก็อยากเฮ็ดนำเล่าว่าซั่นว่าแรกๆเล่าก็เฮ็ดไว้แต่พอกินนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็หลายเกินไป เหลือจากกินเหล้าก็ได้เอาไปขายพี่น้องพ่อได้มีเงินใส่ซอย ไปเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้องเอา นี่แหละครับพี่น้องถือว่าสุดยอดครับผม เอาพี่น้องนี่ก็อีกฟาร์มหนึ่งครับ เป็นฟาร์มบ่ใหญ่แต่ว่าก็ถือว่า หลายมุงอยู่พี่น้องเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าหลายมุงครับผม
ออกน้อย
อันนี้แม่ซื้อหยังน้อเนาะ
วาสนาจ้ะ
แม่วาสนาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้ยเลี้ยงมาจากปีแล้วเนาะตั๊กแตน
มันก็เลี้ยงปีเดียวนี่แหละจ้ะ
ของก็มาเลี้ยงของก็มาเลี้ยงวังปีนี้บ่
จ้า จ้า
แต่ว่าไข่นี่ก็เอามาจากพี่ปานอมนั่นบ่ครับ
เอามาจากปะน้อมจ้ะ
เป็นเล่าก็ดีเนาะพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด อันเฮ็ดงานแล้วว่าซั่นว่าหางานในเฮ็ด
จ้า
<laughs> ปลูกบักทั่วดินแล้วบ่พ่อมาเลี้ยงตั๊กแตนพร้อมพี่น้องเอ้า ไอ้แม่สิแนะนำกงใดก่อน มุ้งใดก่อนครับแนะนำเลยครับผมตามสบายเด้อ
กงตรงไข่ เอา กงตรงไข่
เอา
กำลังตรงไข่จ้ะ
ใส่
นี่กำลังเอาไข่
จ้า
เอาพี่น้องเขากะมาเบิง มุ้งที่ตั๊กแตนไข่ว่าซั่นว่าเอา บ่ต้องเปิดหลาย
มันสิลักหนี้จากเฮา
แม่นครับผม อันนี้ก็ตั๊กแตนกำลังสิไข่พี่น้อง พอละครับ พอละครับพี่น้อง โอ้เป็นสั่นละวะที่ตั๊กแตนไข่พี่น้องเอ้ยเอา
ออกนี่ตัวน้อย ท่านเอาหอดหญ้าเขาตอนเที่ยงผู้แพ้วหญ้าท่านมา
ของอีแม่ขายได้จักชุดแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่
สุดหนึ่งแล้วจ้ะ
ขายได้ชุดหนึ่งขายหลายปันไดแม่
จ้า
สองชุดหรือชุดหนึ่ง
สุดหนึ่งเนี่ยละจ้ะสุดสองของก็เริ่มขายคอกของก็ขายออกสองคอก
อ๋ อชุด อ๋อชุดสองนี่คือขายไปออกไปแล้วสองคอกว่าสันว่า
จ้า
เอา
ลูกฟาร์มได้สอง
พวกละครับพี่น้องเอ้ยเอา ก็คือใครแล้วก็เอามาจากพี่ประนอมนั่นแหละครับ พวกละครับพี่น้อง
แล้วคอกไง
พวกละครับโอ้ยคักเลยครับ
รอบเที่ยงท่านได้กินหญ้า
พวกละครับโอ้ยตั๊กแตนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับผม หมู่บ้านนี่เขาเอิ้นว่าหมู่บ้านตั๊กแตนล่ะพี่น้องเอ้ยพวกละครับจับน้ำกองโอ้ยตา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 ย พวกละครับหมู่บ้านตั๊กแตนพี่น้อง หลายหลังอยู่ครับเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมกันพี่น้องเอาซ้ำนี่สักก่อนเดี๋ยวตั๊กแตนเขาเจ้าสิบินหนีออกเบิดแล้วครับ
อันนี้ก็กำลัง ออกปีกความสิโคบ
อันบางหนึ่งคือโตเต็มไว้กำลังสิไข่เนาะ
จ้า จ้า อันนี้
บัดที่นี่อีแม่สิพามาเยี่ยมโตกำลังสิงอกปีก
ออกปีกแล้ว จ้า
ใส่เปิดให้ผมเบิ่งน้ำเนี่ย เอาพี่น้องเราก็สิโซ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันโตกำลังสิออกปีกพี่น้อง โอ้ยครับผมเอาสะออนครับอีแม่เลี้ยงเอาหญ้ายังเลี้ยงนี่ครับนี่
ส่วนมากก็หญ้าหวานกับเนเปียจ้ะ
หญ้าหวาน
บ่ทันก็เอาอันนี้มาเสริม
กับเนี่ยเปียแบบพี่ปะน้อมเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
หาบ่ทันเฮาก็เสริมบัดนี้
เอ้ยสะอ่อนครับสะอ่อน
ใบกล้วยมาเสริมคันหาบ่ทัน
ขันหาบ่ท่านก็เอาใบกล้วยมาเสริมพี่น้องเอ้ยเอา พุ่นละครับสุดยอดครับ เอ้ยสุดยอดครับ
อันนี้ก็รุ่นน้อยกำลังเสียน
เอา
จะออกปีกต่อกันละซุมนี้ก็ได้
เอาตัวนี้สิออกมาแล้ว เอาแม่ปิดไว้รถครับ
ตัวนั้นสิเขาก็
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาไอ้พวก
เอาอีละจับมาใส่จับมาใส่ จับมาใส่จับมาใส่
ออกซุมื้อก็ว่าแตะเปิดบ่ได้ออกบ่
เอาอันนี้ก็คือ มุ้งที่ กำลังโปงปีกพี่น้องกำลังมึน
กำลังมึนว่าแตะเปิด
เอามุ้งนี้เป็นได้แม่
รุ่นต่อกันมาล่ะนี่จ้ะ
รุ่นต่อกันมา
รุ่นทัดกันมาซุมนี้มันสิเป็นนั่น ท่านใดอันเต็มปีกเบิด
โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็รุ่นต่อกันมากำลังโปงปีกคือกันละพี่น้องโอ้ยงามพี่น้องเอ้ยเอา อีแม่แล้วก็สิแนะนำให้เอาเบิ่งอีกมุ้งหนึงครับ
รุ่นน้อยอันนี้
กักสอง
อันนี้ก็รุ่นกักสองเอาเพื่อเดี๋ยวผมเบิ่งแน่กักสองเป็นจังได มันออกบ่ล่ะ
มันบ่ทันได้มึนดอกซุมนี้
บ่ทันได้มึนพี่น้อง
ซุมเป็นปีกดอก
เอา
เป็นปีกมันมึน
โอ้ยแตกแซวซาเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะครับ
เป็นปีกมันมึนมันแตกออกไว้
โอ้ยคักเลยครับเอ้าแตกบึ้มบึ้มแล้วพี่น้อง ป้าดที่โทษเอา
จังหลาย
เอาฉี่ตั๊กแตนกะเฮ็ดปุ๋ยได้ว่าซั่นว่างามพร้อมว่าซั่นพี่น้อง พุ่นล่ะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย บึ้มบึ้มอยู่ครับ
ใส่ให้อ้อยให้มา
เอา สุดยอดครับอ่ะอีแม่ มันสิออกก่อนเอา นี่ก็คือ ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งของหมู่บ้านครับผม กลุ่มเดียวครับคุณพีปานี่แหละครับเอ้า
ปลาน้อมจ้ะ
คุณพีปาน้อมแหละครับ
ปลาน้อม
เอา มื้อนี้ก็ ลุงโบขอบคุณอีแม่หลายๆที่พามาเยี่ยมชมฟาร์มตั๊กแตน
ท่านแล้วเบิ่งของ
เอาขอบคุณครับแม่ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ เลี้ยงกันหลายบ้านพี่น้องไปบ่ทั่วถึงดอกครับ มื้อนี้ก็พามาเยี่ยมสองหลังซะก่อน พี่ปาน้อมผู้นำกลุ่มแล้วก็พี่คนหนึ่งซื้อหยังก็คือ
แม่วาสนา
แม่วาสนาครับผมมื้อนี้เขาก็เบิ่งสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ก็สิขอขอบคุณพี่ประนอม ผู้เพิ่นพามาเบิ่งตั๊กแตน ปาทังก้าโมจินแล้วว่าซั่นว่า ถือว่าเล่าเลี้ยงดีอีหลีพี่น้อง โตใหญ่โตอ้วนดีครับผม เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจครับในขณะนี้บ่ว่าขายไข่ บ่ว่าขายตั๊กแตนโตสดอาจารย์พี่ประนอมนี่ขายจะไรเนาะอันไข่มันนี่
ไข่ก็แล้วแต่จ้ะตอนนี้มันก็ลงมาแล้วล่ะก็แล้วแต่เฮาสิคุยกัน บางหันก็ขายขีดละพันละจ้ะ
ตอนนี้ขายขีดละ
800
800ก็คือราคาลงมาอีก 200ครับผม
<laughs> จ้ะ จ้ะลงไว้อีกแล้ว จ้ะก็แล้วแต่เฮาสิคุยกัน
แล้วตั้งแต่คุยกันคันถือใจก็
จ้ะราคา
เล่าก็สิลดให้หลายกว่าหันอีกคุยกันเอาพี่น้อง
ส่ง จ้ะ
อันตัวสดนี่ขายยังได้ตัวสด
ตัวสดนี่โลละ500จ้ะหน้าฟาร์มนี่แต่ว่าคันขายราคาส่งเฮาก็450จ้ะเฮาขายตอนนี้
เอา ราคางามพี่น้องเลี้ยงตั๊กแตน เอามื้อนี้ก็สิขอขอบคุณคุณพี่ประนอม สิได้ขอลำลาแล้วล่ะพี่น้องสิได้ไปเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชม ทางช่องอีสานการเกษตรได้พี่น้องเด้อหรือบอกกับทางแฟนเพจ Facebook ช่องอีสานการเกษตรด้วยกันล่ะพี่น้องคันมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งให้นำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานช่องอีสานการเกษตรทุกคนล่ะพี่น้องเอ้า มื้อนี้ลุงโบก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอา พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ปานี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ